Galaxy J7 2016 J7 เวอร์ชันที่ 2 จาก ซัมซุง ด้านซ้ายประกอบด้วยปุ่มเพิ่มและลดเสียง ด้านขวามีเพียงปุ่ม power เท่านั้น ด้านบนไร้พอร์ตเชื่อมต่อใดๆ ด้านล่างประกอบด้วยไมค์สนทนาหลัก ช่องไมโคร USB และช่องหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตร น้ำหนัก 166 กรัม ปุ่มโฮมแบบปกติ ปุ่ม soft key แบบไร้ไฟ LED ด้านบนประกอบด้วยกล้องหน้าขนาด 5 ล้านพิกเซล f 1.9 ลำโพงสำหรับโทรศัพท์ เซ็นเซอร์ต่างๆ และไฟแฟลช LED หน้า ฝาหลังเป็นพลาสติกกึ่งเงากึ่งด้าน ประกอบด้วยลำโพงหลัก กล้องหลังขนาด 13 ล้านพิกเซล f 1.9 และไฟแฟลช LED ใช้ได้ 2 ซิม รองรับ 4G LTE ทุกเครือข่าย สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Practical Review กับการรีวิวตัว Samsung Galaxy J7 2016 หรือตัว J7 version 2 นั่นเองครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะประกอบด้วยแผ่นแปะหน้าแบบนี้ ซึ่งจะชูจุดเด่นก็คือตัว Metal Style หรือขอบโลหะนั่นเอง ตัวกล่องก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ในเวอร์ชัน2 นะครับ จะต้องมีเลข 6 ตรงนี้ แล้วก็กล่องเป็นสีขาว ถ้าเป็นกล่องสีส้มเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน1 นะ ภายในกล่องนะครับ ประกอบด้วยหูฟัง earbud ธรรมดาแบบนี้ แล้วก็ตัวสายชาร์จ Micro USB ธรรมดาแบบนี้ครับ รวมถึงอะแดปเตอร์ที่เป็นผิวด้านแบบนี้ด้วย หน้าตาของแท้ก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งสำหรับใครที่ซื้อช่วงโปรโมชั่น ก็จะมี micro SD card 32 กิกแถมมาด้วย การใช้งานโดยปกติทั่วไปนะครับ มีความลื่นไหลดีมากๆเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นมือถือระดับกลางๆนะครับ ไม่ใช่เรือธง แต่ความลื่นไหลเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจเลยครับ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับ ถึงแม้จะเป็นมือถือระดับกลาง แต่ก็รองรับ 4G LTE ทุกเครือข่าย ทำให้สปีดการใช้งานอินเทอร์เน็ต ถือว่าลื่นหัวแตกเลยครับ
Wow.
ถ้ากลางวันลื่นอย่างนี้ก็ดีสินะ โอเคครับ ไม่รอช้าเราไปทดลองกับตัว Antutu Benchmark กันครับ เพื่อดูผลสกอร์ของ Galaxy J7 ตัวนี้ว่าทำได้เท่าไหร่ การ test ในโหมด3มิตินะครับ ก็จะเห็นว่าค่อนข้างกระตุกพอสมควรเลย แต่ผลสกอร์ออกมานะครับอยู่ที่ 50,000 เป๊ะเลย ซึ่งรายละเอียดต่างๆ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมจริงครับว่าการเล่นเกมจริงนั้นจะ lag หรือเปล่า แต่ก่อนอื่นนะครับ เราไปดู Utility กันก่อน Utility ต่างๆนะครับ ตัว shortcut ต่างๆ ของตัว J7 2016 นี้ ก็มีมาให้อย่างครบครันครับ รวมถึงฟังก์ชัน Voice over LTE ก็มีมาให้ครับ และก็ตัวไฟฉายก็สามารถใช้งานได้จริงจากตรงนี้เลยครับ รวมถึงฟังก์ชันตัว Ultra Power Saving Mode ก็มีมาให้ เพราะว่าหน้าจอเป็น Super AMOLED นั่นเอง และก็ยังมีโหมดพิเศษที่มาใหม่ครับ นั่นก็คือโหมดประหยัดข้อมูลแบบสูงสุดนั่นเอง ซึ่งตามความเข้าใจผมนะครับ การเปิดโหมดนี้เนี่ยก็คือการใช้ VPN คือทุกครั้งที่เราโหลดข้อมูลต่างๆ หรือโหลดหน้าเว็บเนี่ย ข้อมูลจะวิ่งไปที่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งก่อน เพื่อบีบอัดข้อมูล และส่งข้อมูลที่เล็กกว่ามาให้เราครับ เดี๋ยวลองไปดูครับว่าประสิทธิภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง นี่ลองโหลดหน้าเว็บดูครับ หน้าเว็บนี้ ก็กินไปราวๆ 1.6 เมกะไบต์เท่านั้นเอง หรือลองโหลดเว็บข่าวแบบนี้ครับ ที่มีรูปเยอะๆเลย จะเห็นว่ามีอาการหน่วงบ้างเล็กน้อย เพราะว่าต้องไปบีบอัดข้อมูลนั่นเองครับ โอเค มีรูปแบบนี้ จะกินไปเท่าไหร่ ก็กินเพิ่มมาอีกประมาณเมกกว่าๆเท่านั้นเอง ถือว่าใช้งานได้จริงครับโหมดนี้ รวมถึงโหมดใหม่นะครับ อย่าง S-Bike สำหรับใช้งานการติดต่อสื่อสารเมื่อคุณขี่มอเตอร์ไซค์ และก็เป็นตัว tracking ระยะการเดินทางต่างๆ ก็มีมาให้ครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ถือว่าอึดมากทีเดียว ผมชาร์จเมื่อเกือบ 1 วันที่แล้วเนี่ย ใช้งานทั่วๆไปเนี่ย แบตเตอรี่ยังลดมาไม่ถึง 30% เลย ทั้งที่เปิด LTE และใส่ 2 ซิม ถือว่าเรื่องแบตเตอรี่ 3,300 มิลลิแอมป์เนี่ยผ่านครับ เกมแรกที่เราจะไปลองกันในวันนี้ ก็คือ Subway นั่นเองครับ เกมพื้นๆ เล่นง่ายๆแบบนี้ จะลองไปดูกันว่ามันจะกระตุกหรือเปล่าก็ถือว่าภาพรวมเล่นได้ลื่นไหลดีครับ ไม่มีอาการกระตุกให้เห็นเลย และเกมต่อไปกับ Asphalt 8 นะครับ การโหลดฉากเข้าเกมนะครับ ทำให้ลื่นไหลดี กดในตัสเลย จะสังเกตว่ามี flare แสงต่างๆมานะครับ ในตัสอะไรก็มาครบดี นี่นะครับ เอฟเฟกต์ต่างๆ เห็นไหมครับ ตัวแสงที่สะท้อนมา เห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า เอฟเฟกต์ต่างๆนั้นเทียบได้กับเรือธงเลย ซึ่งสำหรับมือถือระดับกลางบางรุ่นอาจจะไม่เห็นเอฟเฟกต์พวกนี้ครับเสียงของลำโพงนะครับ ถือว่าดังพอประมาณ แต่ก็ยังไม่ใสประทับใจเท่าไหร่ ถือว่าพอถูไถครับ และเกมสุดท้ายนะครับ กับ Nova 3 นั่นเอง ตัวจอ Super AMOLED ตัวนี้ก็ให้สีสันที่ดีเลยทีเดียว ไม่แดงสดจนเกินไป เข้าเกมมานะครับ คุณจะเห็นว่ามีอาการหน่วงบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ยังพอที่จะสามารถ control ได้ หรือยิงศัตรูได้อย่างเข้าเป้าครับส่วนหนึ่งน่าจะมาเพราะว่าหน้าจอที่ใหญ่ 5.5 นิ้วสามารถควบคุมได้ง่าย และจอเป็นความละเอียดแค่ HD จึงทำให้เครื่องสามารถประมวลผลไหวครับ โดยสรุปนะครับ J7 2016 ก็สามารถเล่น Nova 3 ได้พอมีอรรถรสครับ ในส่วนของความบันเทิงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย หน้าจอ Super AMOLED รุ่นนี้มีความคมชัดดีครับ การโหลดคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยไวมากๆเลย แต่ว่าตัวหน้าจอนั้นอย่างที่กล่าวไปว่า เป็นความละเอียดแค่ HD หรือ 1280 x 720 เท่านั้น จริงๆ แล้วการใช้งานพื้นฐานก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเราไม่ไปเพ่งมันมาก
อาจคล้ายว่าจะเลือนลาง บางอย่างก็ยังไม่เปลี่ยนไป
ในส่วนของกล้องนั้นกล้องหลังมาที่ 13 ล้านพิกเซล f 1.9 เลย ซึ่งก็ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีครับ แต่ฟังก์ชันต่างๆ ก็เป็นเพียงแค่ฟังก์ชันพื้นฐานเท่านั้น การถ่ายวิดีโอได้ที่ระดับ Full HD ซึ่งภาพถ่ายต่างๆ ก็ประมาณนี้เลย ถือว่าคมชัดพอประมาณครับ เรื่องที่ต้องติอยู่เรื่องนึงนะครับคือระบบออโต้โฟกัสที่ถือว่าค่อนข้างช้าเมื่อเทียบกับคู่แข่งในปัจจุบัน ความเร็วของโฟกัสนั้นราวๆ Samsung Galaxy S4 หรือ Note 3 นั่นแหละครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับก็ไม่มีลูกเล่นอะไรมากมาย ซึ่งมีมาให้ที่ 5 ล้านพิกเซล แล้วก็ Beauty Mode เล็กๆ น้อยๆ ครับ จะมีจุดเด่นก็ตรงไฟ LED ด้านหน้านี่เอง ในส่วนของแอป CPU Z นะครับ ก็มีรายละเอียดดังนี้เลย ชิปเซ็ตนะครับเป็น ARM Cortex A53 CPU 1.6 GHz Octa Core 8 แกนสมอง และก็ตัว GPU นะครับเป็นมิลลี่คนเดิม T830 ครับ ก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพดี ในส่วนของ RAM นะครับมีมาให้ที่2 GB ROM ขนาด 16 GB นะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดที่ 11 GB หน้าจอ HD มีความละเอียดที่ 268 dpi ซึ่งในรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับชื่อโมเดลว่า SM-J710F ครับ มาพร้อมกับ Android 6.0.1 Marshmallow ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ก็มีขนาดที่ 3,300 มิลลิแอมป์ซึ่งผมยืนยันเรื่องความอึดเลยว่าอึดมากๆ ความร้อนของทั้งแบตและก็ CPU ขณะเล่นเกม ก็ไม่ได้ร้อนเลยครับ โดยสรุปแล้วนะครับ ตัว Samsung Galaxy J7 2016 นี้ ถือว่าพัฒนาไปมากกว่ารุ่นเดิมมากๆเลยทีเดียว ประสิทธิภาพการใช้งานนั้น ถือว่าใกล้เคียงรุ่นพี่อย่างตัว A7 เลยครับ ด้วยจอขนาดใหญ่ 5.5 นิ้วนะครับ การเล่นเกมที่ต้องใช้ความละเอียดตรงนี้ ก็สามารถทำได้อย่างสบายๆเลย ดังนั้นแล้วนะครับ ถ้าคุณซื้อมาใช้งานทั่วๆไป เน้นคุ้มค่าคุ้มราคา ไม่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ เช่นสแกนลายนิ้วมือ การชาร์จไร้สาย และยอมรับได้กับตัวปุ่มที่ไม่มีไฟ LED และกล้องที่โฟกัสไม่เร็วเท่าไหร่ Samsung Galaxy J7 2016 นี้ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก
โอนเงินต่างธนาคาร 3,000 บาทนะคะแม่ ไปหาแม่ ไปหาแม่ ไปหาแม่
ในส่วนของ Setting นะครับก็มีมาให้ประมาณนี้เลยครับ จุดเด่นๆที่ทุกคนต้องถามกันแน่เลยก็คือตัวจัดการซิมการ์ด ซึ่งก็สามารถใช้งานได้ 2 ซิมพร้อมๆกันครับ โดยที่รองรับ 4G LTE ทั้ง 2 ซิม แต่การ Standby พร้อมกันนั้น เครื่องจะบังคับซิม 1 เป็น 2G โดยอัตโนมัติครับ ไม่สามารถจะ on 4G พร้อมกัน 2 ซิมได้ ฝาหลังนะครับรองรับตัว NFC ด้วย ซึ่งจะมีหน้า Contact ตรงนี้เลย และก็ใส่ micro SD card เพิ่มที่ช่องด้านขวาล่างตรงนี้ครับ และก็ตัวของ Smart Manager นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ง่ายดายครับ เมื่อเคลียร์ทุกอย่างนะครับแรมจะมีมาให้ใช้ที่ประมาณ1 GB ครับ ตัวหน้าจอ Super AMOLED รุ่นนี้นะครับ ก็รองรับการปรับค่าได้ครับ อย่างไรใครสนใจนะครับ ก็ลองไปหาซื้อจับจองกันได้ครับ Samsung Galaxy J7 2016 นะครับ เปิดราคามาที่ 8,900 บาท พร้อมกับแถม Micro SD card 32 GB รวมรอมในเครื่อง 16 GB ก็จะเป็น 48 GB ตามโฆษณาครับ แถมยังใช้ OneDrive ฟรีได้อีก 100 GB และอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับที่ Samsung ชูโรงมาก็คือตัวขอบที่เป็นโลหะนี่เอง ข้อดีก็คือมันจะไม่ลอกเหมือนขอบชุบโครเมียมรุ่นก่อนๆ ใครที่ชอบก็หาซื้อจับจองกันได้แล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ วันนี้ Practical Review ลาไปก่อน สวัสดีครับ